เนี่ยถูก ดัดองศาขึ้นเกิน 100% เวลาวัดปลาก็จะติดง่ายนะ เป็นเหยื่อตัวเล็กๆนะครับขนาด 3.5 เซน มีดัน 2 โลเลยครับตัวนี้ ไซส์มัน สโดไซส์ สวยๆครับ สวัสดีครับ นานักตกปลาทุกๆท่านนะครับ ผมนัทโคราชาจากค่ายโคราชาลัวนะครับวันนี้ก็จะมีเหยื่อ มานำเสนอนะครับเป็นเหยื่อตัวใหม่จากค่ายผมเองนะครับค่ายโคราชาลัวฟ็อกจัมนะครับผม คือเจ้าตัวนี้ครับผม โคราชา S2 นะครับตัวนี้ ขนาดของก็คือ 3.5 เซนนะครับ body 3.5 เซนนะครับ ลักษณะเด่น ของเจ้าตัว S2 เนี่ยนะครับก็คือนี่ครับจะสังเกตว่ามันจะมีครีบนะครับมีครีบ กันสวะนะครับครีบตัวนี้เพื่อกันสวะ พร้อมกับเวลาเราลาก ทำ action บนผิวน้ำเนี่ยตัวครีบตัวเนี้ยเราจะสังเกตเห็นว่ามันชี้ไปด้านหลังนะครับ จะลู่น้ำได้ดีมากๆนะครับผม body อันนี้คือลักษณะเด่นของ body นะครับผม เนื้อยางก็เหนียวนุ่มนะครับ เหนียวพอดีไม่แข็งไม่อ่อนเกินไปนะครับ เวลาปลากัดเนี่ยครับ เราจะเห็นว่า ตัวองศาเบ็ด เนี่ยนะครับจะเปิดเกิน 100% นะครับจะไม่มีง้ำลงเป็นเด็ดขาดนะครับโคราชา S2 องศาเบ็ดมันเปิดเกิน 100% ก็คือ ใช้สำหรับเวลาปลากัดเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่มันจะติดปลาเนี่ยเวลาปลากัดเนี่ยติดง่ายมากๆครับ เท่าที่ test มาก็ ใช้ได้ผลดีมากๆครับเนื้อยางก็เหนียวนุ่มตัว body ก็จะมีจุกเนี่ยครับ จุกลดการฉีกขาดนะครับ จุกลดการฉีกขาด ลักษณะของการยึดตัวเบ็ดกับจุก ของเจ้า S2 เนี่ยนะครับ สังเกตเห็นว่าเวลาเราดึง กับด้านหลังของตัวเบ็ดเนี่ย ตัวยางจะไม่มีการยืดการอะไรนะครับ นั่นแสดงถึงว่าตัว ลูกหมุนอะไรต่างๆ ที่อยู่ด้านในของตัว body ของ S2 เนี่ย ถูกยึดและถูกออกแบบมาเป็นอย่างดีนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นการยึด ลูกหมุนอย่างแข็งแรงนะครับ ส่วนใบ spin ก็จะเป็นใบ spin แบบเคาะนะครับ สร้างมา พิเศษไม่มีขายตามท้องตลาดนะครับ องศาการดัดมุมดัดองศานี่ก็จะไม่เหมือน กับ ใบท้องตลาดทั่วไปนะครับสำหรับเจ้าตัว S2 นะครับ แล้วก็ action ก็อย่างที่เราเห็นนะครับ ที่ลากมาให้เห็นตะกี้นะครับ action นี่คือจะดีดน้ำสูง ดีดน้ำสูงแล้วก็ทำเสียงได้ดีมากๆครับ เสียงใบเคาะ โอเค ก็เดี๋ยวเรา ไปดูกันครับว่าวันนี้ ได้มีโอกาสได้ออกหมาย หาตกปลาตามหมายข้างทาง ทั่วไปนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงน้ำกำลังขึ้น ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับกับเจ้าโคราชา S2 โอเคครับไปกัน สุดจัดครับ เจ้า S2 ดูไซส์มันครับ โอ้โห มันลักกัก S2 ครับผมเนี่ยฮะ S2 รูปร่างของมัน ก็ ออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับ ตัวคีบหลังเนี่ยจะเป็น กันสวะได้อย่างดีเลยนะฮะ ตัวเบ็ดก็เปิดเกิน 100% นะครับผม ปกติแล้วตัวเบ็ดจะเปิดธรรมดา แต่ว่าตัวนี้มันถูก ดัดองศาขึ้นเกิน 100% เวลาวัดปลาก็จะติดง่ายนะฮะ นี่ครับ กบยาง S2 ครับผม นะฮะ สวยงามจริงๆครับตัวนี้ฝากไว้ด้วยนะฮะ ก็ ตัวยางก็ขนาด 3.5 เซนนะครับผม 3.5 เซนตัวยางก็เหนียวนุ่ม body จะเปิดเบ็ดเกิน 100% นะฮะ โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับ กบยาง S2 เต็มมือ เห็นไหม
เห็น
สุดยอดเลยครับ ปลานาน้ำท่วมนะครับผม ก็คือไม่คิดว่ามันจะมีตัวหรอฮะ ลองตีดู ซัดเข้าไปมิด ด้านนี้ดีกว่ามันย้อนแสง นี่ฮะโคราชา S2 นะครับตัวนี้ นี่ฮะ อมเข้าไป มิดเลยครับ ใสสวยเลย เป็นเหยื่อตัวเล็กๆนะครับขนาด 3.5 เซน ตัวเบ็ด 1O ใบสปรินเคาะกันครับ โอเคครับผมฝากด้วยครับโคราชา S2 โอเคครับ ใส่2 โล สุดจัดครับตัวนี้นะ
ช่อนเหรอ
ปลาช่อน
หรือว่าไอโด กระชัง
โอ้ยดูตัวครับ น่าจะมีหลายตัว นี่ครับ กบยางโคราชา S2 นะครับตัวนี้ดูไซส์มันโอ้โห มีดัน2 โลเลยครับตัวนี้ ไซส์มัน ก็โอเคครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ โคราชา S2 ครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆฟ้าบ โอ้โหดำเมี่ยมเลยน้ำมันใสนะครับปลามันก็จะออกเป็นสีดำ โอเคครับผมเดี๋ยวหาตัวต่อไปครับ เรียบร้อยดีโคราชา S2 เนี่ย ชะโดด้วย
ทำไงอ่ะ
Yes นั่นพอดีเลย Yes แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเอา gripper ก่อน S2 แป๊บหนึ่งครับ ถ่ายรูปปลา ถ่ายปลาไป เนี่ยครับกบยาง S2 นะครับ เป็นใบเคาะนะครับตัวนี้ เวลาดีดน้ำเนี่ยมันจะเสียงมันจะดังเพราะมากครับ นี่ฮะ รูปร่างลักษณะนี้เลยฮะ ก็เป็นเหยื่อตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำเลยนะครับ กับชะโดไซส์นี้ นี่ฮะ ชะโดไซส์ สวยๆครับ ใกล้ๆว้าบ โอเคครับผม กบยาง S2 ตัวเบ็ดเปิดเกิน 100% โอเคครับ